สวัสดีครับสาระดีที่ไร่มาตังคะ เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุผลที่ ทำไมเราจะต้องตัดแต่งกิ่ง ทุเรียน ครับ ทุเรียนต้นนี้ดูก็สมบูรณ์ดีครับใบหนา แต่ว่าเรา ต้องเข้าใจ ระบบการทำงานของ ต้นไม้นะครับ ซึ่งใบ คือส่วนสำคัญ นะครับเมื่อใบได้รับแสง ก็จะเปลี่ยนพลังงาน แสงเป็นพลังเป็น น้ำตาลแป้งและน้ำตาลนะครับ ลำเลียงไปที่กิ่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นครับ นั่นก็เท่ากับว่าใบที่ไม่ได้รับแสง ก็ไม่ทำงาน แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ กิ่งที่ ไม่ได้รับแสง จะเป็นผู้ใช้อาหาร อย่างเดียวนะครับ แทนที่ ใบที่ สังเคราะห์แสงและได้แป้งและน้ำตาลจะมาสะสมที่กิ่งเพื่อเตรียมการออกดอก กลับต้องมาเลี้ยงกิ่งที่ไม่ได้รับแสง นะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราต้องตัดแต่งกิ่งที่ไม่ได้รับแสงออก นะครับนี่เหตุผลหนึ่ง แล้วก็เพื่อความโปร่งลมผ่านได้ดีครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสร้างแป้งและน้ำตาลเนี่ย ก็ผ่านเข้าไปได้ดีแล้วก็แสงส่องลงมาถึงพื้น เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค ความโปร่ง ก็ช่วยในเรื่อง โรคแมลงนะครับแมลง ที่จะมาซ่อนตัวอยู่ที่กิ่ง ครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่ง เราก็จะมองไม่เห็นโรค ที่มันซ่อนอยู่ในกิ่ง ครับ ถ้าเราเข้าใจระบบ การทำงานของต้นไม้นะครับ ระบบ เมตาบอลิซึม ที่เกิดขึ้นข้างใน เราก็จะรู้ว่าเราจำเป็นต้องตัดแต่งกิ่ง นะครับ กิ่งด้านล่างก็ไม่ได้รับแสง เป็นผู้ใช้อาหารอย่างเดียว เมื่อมีผู้ใช้ มากกว่าผู้สร้าง ต้นทุเรียน ก็จำเป็นต้อง สร้างผู้สร้าง มาเพื่อจะสร้างอาหารให้กับกิ่งด้านใน ให้กับใบด้านในครับ อาหารที่สะสมในกิ่งก็จะมาใช้เพื่อการแตกยอด ทำให้ต้นทุเรียนของเราไม่ออกดอก ครับ บางสวนนี่ดูต้นทุเรียนสมบูรณ์ ใบเขียวหนานะครับ แต่ว่าไม่ยอมออกดอก ครับ ถ้าเข้าถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของ การสร้างแป้งและน้ำตาลของต้นไม้นะครับ เราก็จะรู้ว่าจำเป็นมากครับ ที่จะต้องตัดแต่งกิ่ง ไม่ต้องเสียดายครับ นี่ครับ แสงก็ส่องลงไม่ถึงพื้น กิ่งนี้ต้นนี้ครับ ที่ผมตัด ให้โปร่ง ช่วงที่ตัดผมตัดช่วงเดือน นี่ครับเดือนมีนาเมษา เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เชื้อโรค ก็ยังเจริญเติบโตได้ไม่ดี อันนี้ต้นทุเรียนสี่ปีนะครับยังไม่มีการออกดอก ผมตัดช่วงนี้ ถ้าเราตัดในช่วงหน้าฝน เชื้อโรคอาจจะ เข้าทำลายที่ที่แผลนะครับที่กิ่ง แต่ถ้าเป็น สวนที่ได้รับผลผลิตแล้ว หลังจากการเก็บเกี่ยวช่วงเดือนกรกฎาคม เขาจะตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อเตรียมการ ออกดอกในฤดูกาลต่อต่อไป แต่เนี่ยทุเรียนที่ผมปลูกเนี่ยยังไม่ ยังไม่ออกดอก ผมก็เลยตัดแต่งกิ่งช่วงนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ